การยืดชิ้นงานให้มีความยาวเพิ่มขึ้น หรือหดชิ้นงานให้สั้นลง เราใช้คำสั่ง modify stretch หรือคลิกบนปุ่มไอคอน stretch หรือพิมพ์คำสั่งย่อ S แล้วกดปุ่ม Enter เมื่อปรากฏข้อความ select object to stretch by closing window or closing polygon select object โปรแกรมบอกว่าให้เราเลือกวัตถุในโหมด Window Closing หรือ Closing Polygon เท่านั้น เราจะต้องกำหนดจุดแรกเพื่อครอบคลุมวัตถุที่ต้องการยืดทางด้านขวา ในที่นี้เราต้องการยืดวัตถุที่ปรากฏทางด้านซ้าย ดังนั้นให้เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่มุมขวาด้านล่างของส่วนที่ต้องการยืด แล้วคลิกซ้าย เลื่อนเคอร์เซอร์ให้ครอบคลุมวัตถุทั้งหมดที่เราต้องการยืด แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกที่มุมซ้ายด้านบน และคลิกซ้าย เมื่อเราเลือกวัตถุเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังคงปรากฏข้อความ select object ให้คลิกขวา เมื่อปรากฏข้อความ specify base point เลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกณจุดใด ๆ เราสามารถใช้จุดใด ๆ ที่อยู่ด้านนอกของชิ้นงาน และคลิกซ้าย ให้แน่ใจว่า Ortho หรือ Polar อยู่ในสถานะเปิด โดยเลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกบนปุ่ม Polar Tracking แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ขึ้นในแนวดิ่ง เมื่อปรากฏเวกเตอร์ Polar แสดงค่ามุม เก้าสิบ องศา ให้พิมพ์ค่าส่วนต่าง หกสิบห้าลบห้าสิบ นั่นหมายถึง สิบห้า แล้วพิมพ์ สิบห้า แล้วกดปุ่ม Enter ชิ้นงานจะถูกยืดให้มีความยาวเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า หน่วย ซึ่งค่าจะเปลี่ยนแปลงเป็น หกสิบห้า ต่อไปหากเราต้องการหดชิ้นงานให้สั้นลงจาก แปด หน่วยให้เหลือ ห้า หน่วย เราสามารถคลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง stretch เมื่อปรากฏข้อความ select object to stretch by closing window or closing polygon คลิกมุมล่างด้านขวา ล้อมกรอบมุมบนด้านซ้าย เพื่อเลือกวัตถุที่ต้องการหดให้สั้นลง แล้วคลิกขวา เมื่อปรากฏข้อความ specify base point เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ด้านซ้ายของชิ้นงาน และคลิกซ้าย แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปทางด้านขวา เมื่อปรากฏ Polar แสดงค่ามุม ศูนย์ องศา ให้พิมพ์ค่าส่วนต่างเท่ากับ แปดลบห้า เท่ากับ สาม แล้วพิมพ์ สาม แล้วกดปุ่ม Enter ชิ้นงานจะถูกปรับให้มีขนาดหดตัวลงเหลือ ห้า หน่วย เราสามารถใช้คำสั่ง Dimension Align Text Center คลิกบนเส้นบอกขนาด ใช้คำสั่ง Dimension Align Text Center คลิกบนเส้นบอกขนาด หากเราต้องการปรับระยะ หกสิบห้า ให้เป็น ห้าสิบ เท่าเดิม โดยเราไม่ต้องการปรับแผงหน้าปัดควบคุม เราสามารถใช้คำสั่ง Modify Stretch เมื่อปรากฏข้อความ Select Object to Stretch by Crossing Window or Crossing Polygon ให้พิมพ์ ซี พี เพื่อเลือกโหมด Crossing Polygon แล้วคลิกจุดที่ หนึ่ง จุดที่ สอง จุดที่ สาม กดปุ่มฟังก์ชันคีย์ เอฟ สาม เพื่อปิดโหมด Object Snap แล้วคลิกจุดที่ สี่ จุดที่ ห้า จุดที่ หก จุดที่ เจ็ด จุดที่ แปด แล้วคลิกขวา เมื่อปรากฏข้อความ Select Object ให้คลิกขวา เมื่อปรากฏข้อความ Specify Base Point คลิกณจุดใดๆ ด้านบน แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ลงในแนวดิ่ง แล้วป้อนค่าส่วนต่าง สิบห้า แล้วกดปุ่ม Enter เราจะเห็นว่าแผงควบคุมยังคงอยู่ณจุดเดิม แต่ชิ้นงานถูกปรับให้มีขนาดเท่ากับ ห้าสิบ หน่วย นั่นก็เป็นวิธีการใช้งานคำสั่ง stretch เพื่อยืดและหดชิ้นงาน